โบต้าพีคืออะไรนะคะ หลายคนสงสัยนึกว่าเป็นยาลดน้ำหนักนะคะ คลิปนี้มีจะขอมาชี้แจงนะคะ โบต้าพีนะคะ คือโปรตีนนะคะที่สกัดมาจากถั่วดำถั่วแดง ถั่วขาว ถั่วเขียวนะคะ ถั่ว4ชนิดนะคะที่สกัดมาใน รูปแบบของแคปซูลที่มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดพร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำย่อยหลั่งนะคะ โปรตีนของเรานะคะปลอดภัย 100% แล้วก็มี กรดอะมิโนจำเป็น 18 ชนิดที่ร่างกายต้องการนะคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ มีกรดอะมิโนที่สร้างเองได้กับสร้างเองไม่ได้ ซึ่งนะคะ โปรตีนโบต้าพีของเราก็ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็โปรตีนเนี่ยจะช่วยนะคะในเรื่องของการสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยในเรื่องการเผาผลาญพลังงานไขมันนะคะ แล้วก็มีส่วนนะคะ มีเส้นใยอาหารช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ฉะนั้นตอบโจทย์สำหรับคนที่ ชอบออกกำลังกายนะคะ กินเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อเสริมสร้างร่างกายนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ป่วยนะคะสำหรับ คุณแม่ให้นมบุตรนะคะ คนท้องนะคะ คุณหมอจะแนะนำเฉพาะคนที่เป็นโรคไตระดับ 3 ที่ห้ามทานน้ำเยอะนะคะ อันนี้คือของดเฉพาะคนที่เป็นโรคไตนอกนั้นทานได้หมดเลย ยิ่งคนที่ผ่าตัดนะคะ คนที่มีอาการป่วยนะคะ ต้องซ่อมแซมฟื้นฟูระบบภายในร่างกายของเรา ยิ่งต้องทานนะคะ